สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรดับบนกันนะคะ FC ในคลิปนี้จะมีอยู่ 6 สูตรนะคะ เราตั้งใจดูกันนะคะ FC โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ต้องพิจารณากันดีๆนะคะ กว่าจะนำไปใช้นะคะ ที่นี่ที่อันนี้ที่เราเอามาตั้งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน ตัวนี้ที่เอามาตั้งค่ะ แล้วก็สองตัวล่างของงวดนี้นะ ทะแยงกันแบบนี้นะ ที่เราเอามาคำนวณนะคะ อันนี้ก็คำนวณให้เห็นให้ย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าสูตรนี้ยังดับเอาอยู่จริงๆนะคะ เอา3บวก2เป็น5นะคะ อันนี้ดับเอาอยู่นะคะ FC มางวดที่ 2 ค่ะ เอา0บวก5นะคะ ก็ยังเป็น 5 ค่ะ อันนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ แล้วก็มางวดที่ 3 ค่ะ เอา5บวก5เป็น 0ค่ะ อันนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ เอา4บวก5เป็น 9 ค่ะ นี่นะ ยังดับเอาอยู่นะงวดนี้ มางวดที่ 5 ค่ะ เอา1บวก3เป็น 4 ค่ะ นี่นะ ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ เอา 5 นี้มาบวก 3 เป็น 8 ค่ะ งวดนี้ก็ยังดับเอาอยู่ค่ะ เอา 6 นี้มาบวก 8 เป็น 4 นะคะ ส่วนงวดนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ มาอีกงวดนี้นะคะ เอา 6 มาบวก 0 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ นี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ ต่อกันงวดนี้ค่ะ เอา 1 มาบวก 8 นะคะ ก็เป็น 9 ค่ะ งวดนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ เอา 5 นี้มาบวก 2 นะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ น่าจะเป็นงวดที่ 9 นะคะ เอา 5 บวก 0 นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ งวดที่ 9 นะคะ มาดูงวดที่ 10 นะคะ เอา 0 บวก 9 นะคะ ก็ยังเป็น 9 นะคะ นี้น่าจะเป็นงวดที่ 10 นะคะ FC สูตรนี้เคยเดินยาวมาประมาณ 20 กว่างวดนะคะ FC มาต่อกันงวดที่ออก 852 นี้นะคะ เอา 4 บวก 2 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ ดับเอาอยู่นะคะ เอา 4 บวก 5 เป็น 9 นะคะ ก็ยังดับเอาอยู่ค่ะ เอา 1 นี้มาบวก 6 เป็น 7 ค่ะ นี่ เอา 9 นี้มาบวก 3 เป็น 2 นะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 14 ค่ะ เอา 0 นี้มาบวก 5 นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ เอา 7 นี้มาบวก 7 นะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ก็อันนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ งวดที่จะออกนี้นะคะ FC นะคะ อันนี้นะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็สองตัวล่างของงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ก็เอา 7 บวก 6 เป็น 13 นะคะ ไม่รู้ว่า 3 นี้อาจจะไปชนกับสูตรเด่นบนของเราบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าชนกับสูตรเด่นนะคะ เราก็ต้องเอาเด่นไว้ก่อนนะคะ FC ทีนี้เรามาดูกันสูตรอื่นๆกันนะคะ ในนี้จะมีหลายสูตรนะคะ ส่วนนี้เรามาดูย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะคะ 2 1 2 3 4 5 นะคะ 6 7 8 9 10 11 12 ค่ะ แล้วก็มา 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ ประมาณ 19 งวดนะคะ พี่ช้างก็เอามาแค่นี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ยังดับเอาอยู่นะคะ เรามาต่อกันสูตรเก่ากันนะคะ FC สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะ งวดที่ผ่านมานี้เขาจะออกตัวนี้เนาะ ส่วนนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ งวดที่ผ่านมา ส่วนงวดนี้เราก็เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดก่อนหน้านั้นเอามาตั้งนะคะ ก็เป็นเลข 7 เช่นกันนะคะ ไม่รู้ว่ายังดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ ต่อกันงวดสูตรที่ 2 ที่ 3 กันนะคะ สูตรที่ 2 ที่ 3 นะคะ อันนี้ก็ยังดับเอาอยู่นะคะ FC นี่นะ งวดนี้เรามาคำนวณกันต่อนะ เอา 7 7 บวก 1 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ ถ้า 8 นี้ไปตรงกับสูตรเด่นนะคะ เราก็ต้องเอาเด่นไว้ก่อนนะคะ เอาติดไว้น้อยๆนะคะ แล้วก็เอา 7 นี้มาบวก 6 นะคะ ก็เป็น 3 ค่ะ รู้ว่าดับเอาอยู่หรือเปล่านะ มาต่อกันอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ 1 นะคะ FC งวดที่ผ่านมานะ ส่วนงวดนี้เราก็เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาตั้ง แล้วก็สองตัวล่างมาตั้งค่ะ 0 บวก 6 บวก 1 นะคะ เป็น 7 มีอยู่สองสูตรแล้วเนาะ ที่เขาดับชนกันนะคะ ก็ยังไม่เคยหลุดนะ FC นะ สูตรที่ 1 ของเรานะคะ เขาเดินยาวตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะ ดูสิ อันนี้ก็ประมาณทั้งปีเลยนะ ยังไม่เคยหลุดนะ FC เดินยาวมามากเลยนะคะ นี่เรามาต่อกันสูตรที่ 5 นะคะ สูตรนี้แหละค่ะ งวดที่ผ่านมาเขาหลุดไปนะคะ เขาหลุดไปแต่ก็ไม่แน่นะ งวดนี้อาจจะเดินต่อนะคะ FC 0 บวก 6 นะคะ แล้วก็บวก 1 บวก 1 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ FC ที่ชนกันมีอยู่ 2 สูตรแล้วนะ แล้วก็ 7 นี้ชนกันมีอยู่ 2 สูตรนะคะ FC เดี๋ยวพี่ช้างเขียนให้เนาะ มีกี่ตัวเนาะ เพิ่งคำนวณอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ แต่ก็ตามที่คำนวณดูแล้วยังไม่เคยหลุดสักครั้งเลยนะคะ อันนี้สูตรที่ 1 นี้ก็สูตรเก่านะคะ สูตรที่ 6 นี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรที่ 5 นี้งวดที่ผ่านมาเคยหลุดไป 1 งวดนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีประมาณนี้นะ 7 นี้ชนกันอยู่ 2 สูตรที่สูตรดับบนนะคะ 8 2 สูตรชนกันนะคะ 3 ก็ชนกัน 2 สูตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีประมาณนี้นะ ถ้า FC คิดว่า เอ๊ะ เขาจะดับเอาอยู่หรือเปล่านะ เราก็ติดไว้น้อยๆ หรือว่าเล่นน้อยๆ ก็แล้วกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะออกอันใดนะคะ FC ต่อจากคลิปนี้นะ เราก็อาจจะไปดูกันสูตรเด่นบนหรือว่าหลักสิบบนกันนะคะ ยังมีอีกนะคะ FC วันนี้ก็เพิ่งวันที่ 24 เองนะคะ ใจเย็นๆ นิดหนึ่งนะคะ แล้ว FC ก็ถามมาว่าพี่ช้างได้ฝันอะไรหรือเปล่านะ ถ้าพี่ช้างได้ฝันนะคะ ก็จะเอามาบอกใน YouTube นี้ในคลิปนี้นะคะ FC นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เก่าและใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยเลยนะคะ ท่านไหนมีหนี้มีสินก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินเร็วๆ นะ ขอให้มีเงินเก็บเยอะๆ นะคะ FC นะ บางทีมันก็เกี่ยวกับโชคด้วยนะ บางทีเขียนอยู่ต่อหน้าก็ยังไม่ถูกก็มีนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคนะคะ ก็ยังไงยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ